วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น เดินหน้าขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริต โดยนายวัชระอัญโยธา ศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น มอบหมายให้ นางประภัยช่างสลัก รองศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานคณะกรรมการ พร้อมด้วยคณะกรรมการกำกับติดตาม การนำหลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติม การป้องกันการทุจริต ลงพื้นที่ณโรงเรียนพิมพ์ใจวิทย์ อำเภอเมืองขอนแก่น หลักสูตรชุดนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการป้องกัน และปราบปรามการทุจริต และประพฤติมิชอบประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มุ่งหวังสร้างภูมิคุ้มกันให้เยาวชนไทย เติบโตเป็นพลเมืองดี มีคุณธรรม ซื่อสัตย์ และกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง การลงพื้นที่ในครั้งนี้ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจาก นางจุฑาทิพย์ชาญประเสริฐ ผู้รับใบอนุญาต ดรรัตนามูลป้อม ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู และนักเรียน พร้อมนำเสนอการดำเนินงานของสถานศึกษา ที่ได้นำหลักสูตรต้านทุจริต ไปบูรณาการเข้ากับการเรียนการสอนอย่างเป็นรูปธรรม ไม่เพียงแต่เป็นการส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ แต่ยังปลูกฝังค่านิยมที่ดีงาม เพื่อร่วมสร้างสังคมไทยที่โปร่งใสและยั่งยืน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น ยังคงมุ่งมั่นเดินหน้ากำกับ ติดตามและสนับสนุน ให้สถานศึกษาในพื้นที่นำหลักสูตรต้านทุจริตไปปรับใช้ให้เกิดผลอย่างแท้จริง